Crossbow Longbow เลือกอะไรดี อ๋อ เอาหมดเลยดีกว่าครับ นี่ครับ ตัวแรกก็จะเป็น Longbow นะครับ ก็เป็นธนูที่มีชื่อเสียงโด่งดังในยุคกลางนะครับ ก็มีลักษณะเรียบง่ายนะครับ สามารถยิงต่อเนื่องได้อย่างรวดเร็วนะครับ นะครับ รูปทรงสวยงามนะครับ เรียบง่าย แต่ว่าทรงพลังครับ นี่ตัวต่อไปครับ crossbow หรือว่า medieval crossbow หน้าไม้ทรงยุคกลางนะครับ อันนี้จะเป็นแบบปีกเหล็กนะครับ ระบบการขึ้นสายผมจะใช้ระบบ belt and hook นะครับ ก็คือเป็นเข็มขัดนะครับ แล้วก็มีตะขอเกี่ยว แล้วก็ใช้แรงขาในการดึงขึ้นสายนะครับ อันนี้ก็จะง่ายกว่าการดึงขึ้นสายปกตินะครับ นี่ครับทำการใส่ลูก แล้วก็ทำการยิงออกไปครับ อันนี้ก็จะความแม่นยำสูงนะครับ แล้วก็จังหวะการยิงก็สามารถคุมได้ดีนะครับ เราสามารถขึ้นสายค้างไว้เลยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็การฝึกก็ใช้เวลาน้อยกว่าธนูนะครับ แต่ว่าตัวหน้าไม้ก็มีความซับซ้อนในระดับหนึ่ง การผลิตจะค่อนข้างยุ่งยากนะครับ แต่ก็เป็นอาวุธที่น่าสนใจทั้งสองแบบครับ